ก่อนชมคลิปนี้แอดขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานแอดด้วยนะครับ สวัสดีนะครับพี่น้องทุกท่าน วันนี้ทีมงานเราได้นำคลิปหลอนๆนะครับ กับเรื่องราวน่ากลัวที่เกิดขึ้นจริง กลายเป็นไวรัลบนอินเทอร์เน็ตนะครับ หวังว่าทุกท่านคงต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้ด้วย เอาละ เรามาเริ่มคลิปในวันนี้กันเลยครับ วิญญาณขึ้นรถมอไซค์ เรื่องราวนี้นะครับ ตามเว็บไซต์อินโดนีเซียนะครับ เป็นที่พูดถึงเป็นอย่างมากบนอินเทอร์เน็ต ชาวบงชาวบ้านถึงกับหลอน เมื่อมีคลิปที่รถมอไซค์คันหนึ่งครับ ตามรายงานข่าวนะครับ กล่าวว่าชายคนนั้นกำลังขับมอไซค์คนเดียวกลับบ้านครับ เหตุการณ์ดังกล่าวถูกจับภาพโดยกล้องวงจรปิดที่ยาเวอร์บารัต ประเทศอินโดนีเซีย แสดงให้เห็นว่าชายคนหนึ่งครับ กำลังขับมอไซค์ข้ามสะพานแห่งหนึ่งยามค่ำคืน โดยไม่รู้ตัวถึงร่างลึกลับที่ดูน่ากลัว นั่งไปกับเขา ปรากฏให้เห็นอย่างชัดเจน ลักษณะที่น่ากลัว เพื่อนๆเห็นหรือเปล่าครับ คอมเมนต์หลายท่านเลยนะครับ เชื่อว่าเป็นผีครับคลิปนี้ ช่วงเวลาที่เกิดเหตุดังกล่าว เป็นคืนวันพุธ เวลาประมาณตีสองกว่าๆที่หลอนก็คือ มีสุสานอยู่บริเวณนั้นอีกด้วยครับคอมเมนต์หลายคนครับ เชื่อว่าเป็นผีครับ คลิปนี้ วิญญาณคนตาย เรื่องราวนี้นะครับ เกิดขึ้นที่อังกฤษ โดยเจ้าของร้านแห่งหนึ่ง อาศัยอยู่ที่เมืองคับเบรียน เผยแพร่คลิปวิดีโอ ที่สามารถจับภาพบางสิ่งบางอย่างครับ ที่ดูน่ากลัว เมื่อเขาดูไปดูมา ถึงกับตกใจ เพราะมีช่วงหนึ่งครับ บางสิ่งบางอย่างนั้น มันสามารถลอยหายไปได้อย่างรวดเร็ว โดยแอนดริว แบทเมรี่ ได้ให้ข้อมูลหนึ่งครับ ที่น่าสนใจครับ เขาว่าเมื่อก่อนที่บริเวณนี้เคยเป็นที่เก็บศพของคนในพื้นที่ ก่อนจะนำไปฝังตามประเพณี และแน่นอนว่าพวกเขามักพบเจอกับอะไรแปลกๆ เช่นเสียงใครบางคนร้องไห้โหยหวนในเวลากลางคืน บ้างก็เห็นเงาสีขาว ซึ่งในคลิปวิดีโอดังกล่าวนะครับ หลายคนครับ ต่างก็ค้นหาคำตอบครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ที่ดูราวกับว่ามีกลุ่มควันปริศนาเหมือนกำลังเคลื่อนไหวครับ ถ้าดูดีๆ จะเห็นเหมือนกับว่ามันกำลังเช็ดทำความสะอาดโต๊ะอยู่นะครับ ที่หลอนไปกว่านั้นก็คือ ช่วงหนึ่งปรากฏให้เห็นรูปร่างลักษณะเหมือนคนอย่างชัดเจนจนน่าขนลุก ก่อนจะลอยหายไปอย่างน่ากลัว เพื่อนๆล่ะครับ คิดอย่างไร ก็บอกกันด้วยนะครับดวงไฟลึกลับ โดยคลิปนี้นะครับ ถูกเผยแพร่โดยสาวคนหนึ่งคนไทยนะครับ ที่มีชื่อว่าสุภาพร เจ้าตัวก็อยากรู้เหมือนกัน มันคืออะไรกันแน่ ลักษณะตามความเชื่อนั้น เชื่อกันว่าเป็นผีโป่งครับ ที่มักปรากฏตัวในยามค่ำคืน ดวงไฟสีส้มมักปรากฏให้เห็นบริเวณท้องนาเชื่อว่าเมื่อมันหายไป มันจะกลายร่างเป็นผีโป่งแบบเต็มตัว คอยออกหากินกินสัตว์เลื้อยคลานตามท้องนา อยู่บริเวณที่ไฟนั้นหายไป ว่าแต่เพื่อนๆเคยพบเจอหรือพบเห็นหรือเปล่าครับ ก็บอกแอดด้วยนะครับ เรื่องราวน่ากลัวนี้นะครับ ว่ากันว่าเกิดขึ้นกับคนไทยเรานี่เองครับ ที่น่ากลัวคือเธอคนนี้ไปกางเต็นท์พักผ่อนที่นครนายก และแน่นอนว่า ยามที่อากาศหนาว เธอได้ก่อกองไฟเพื่อทำให้ตัวเองอบอุ่น จนกระทั่งช่วงหนึ่ง ภาพที่เธอถ่ายนั้นได้ติดร่างใครบางคนที่ดูน่ากลัวครับ บ้างก็ว่าเป็นผีคนโบราณนะครับ ที่นครนายก เพื่อนๆเห็นหรือเปล่าครับ ลองสังเกตดูดีๆนะครับ น่ากลัวมากเลยทีเดียวครับ ไม่แน่อาจจะเป็นผีคนโบราณจริงๆ ก็เป็นได้นะแอดว่าประตูเสื้อผ้า โดยคลิปนี้นะครับ เป็นคลิปที่ชายคนหนึ่ง ที่มักได้ยินเสียงประตูเปิดปิด บ้างก็เหมือนอะไรบางอย่าง ที่กำลังปาสิ่งของอย่างน่าขนลุก จนกระทั่งเขาตัดสินใจ ใส่กล้องวงจรปิด และแน่นอน มันก็เกิดสิ่งนี้ดูราวกับว่าประตูเสื้อผ้ามันเปิดปิดได้เองครับ เขาถึงกับตกใจที่มันสามารถกระแทกไปมา เพื่อนๆลองสังเกตดูครับ เพื่อนๆล่ะครับ คิดอย่างไร เป็นผีหรือเปล่าครับคลิปนี้และอย่างไรก็ดี สำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ ที่ทีมงานได้รวบรวมมา หวังว่าทุกท่านจะชอบกันนะครับ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ก็ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานแอดด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ